เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Yohaha อีกแล้วนะครับ ก็คืออัดต่อจากเมื่อกี้แหละ แต่ว่าอาจจะลงคนละวันเพราะว่าขี้เกียจนะ <laughs> ตรงเลยไหมอ่ะวันนี้จะมาแกะกล่อง phase 4นะ เป็นหน้า Gotchard แล้วก็ Rainbow Rare Rainbow Kimi นะเป็นหน้า Gotchard แบบโปสเตอร์เลยนะ ด้านบนก็จะเป็นบอกว่า phase 4ด้านล่างไม่มีอะไร มีอะไร บอก rate เหมือนเดิมนะ ไปเร็วๆไปเร็วๆนะ อ่ะมา แกะกันดีกว่า ราคาเท่ากับแพ็คปกติเลย แต่ว่า ได้มาแค่30ใบเท่านั้นนะ จะได้แค่30ใบนะแบบ อันนี้มากเลยอะ แล้ว เนี่ย มีแค่10ซอง อ่ะ มาลุ้นกันดีกว่า มา ซองแรกซองแรก เอาดีๆ เอาดีๆ ใบแรกเป็น Sabonido SR โอ้มองยากมากเลยอะ Rainbow Kimi Exit Fighter นะ ไม่อยากได้เลย โอ้ Cross Saber โอเค ซองที่2นะ เปิดมานี่ X-Rex Repli Chemy ต่อไปเป็น Raidenji แล้วก็ ว้าว โอเคเลย เพราะว่าไม่กะจะเก็บ Legend อยู่แล้ว เพราะพวก DX ของ Legend นะ ก็คืออย่างในหนึ่งกล่องมันยังก็สุ่มเอาระหว่าง LS ใช่ไหม LS แล้วก็แบบที่เป็น อีกแบบหนึ่งนะ โอเคนะ แต่คือถ้าเป็นนิจิกอนมันจะ กินกันระหว่าง Rainbow Rare กับ Nijigon Rare ดิ ใช่ไหม บางคนเปิดแล้วไม่ได้เลย บางคนเปิดแล้วได้3ตัวครบเลยอะไรเงี้ย ยาก Streamliner เจ๋ง อะไรอะ อ่านยากอะ บรา ดราก้อน นา รอส นะ อ่านโคตรยากแล้วแบบ มองยากสะบัด ต่อไป โห ขอบคุณไม่ต้องที่หลัง พุทธทีระ การคนตายไอ้น้อง การคนตาย ซองที่4 Jungle Jan Jungle จังนะ Skibols อุ้ย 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 โอเค กล่องนี้คุ้ม กล่องนี้แบบดีมาก เลิศ ที่สุด แบบ แพรวพราว โอ้โห กล่องนี้ โอเค คือถ้าไม่ได้นิจิกอนหรืออะไรเนี่ย ก็โอเคแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเรามี นี่ Legend เรามี Streamliner เราลอยแล้ว เราลอยแล้วนะ ไม่ต้องการใครอีกดวงดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจ และไม่มีสิ่งใดสวยงามต่อไป มา ซองที่5เฮ้ย กล่องนี้สวย กล่องนี้สวย เมื่อกี้กีสไนน์โอ้โห คีการ์ด แอนทรูเปอร์ X-Rex อุ้ยคาบุโตะไฮเปอร์ โอเค แต่ไม่ได้อยากได้คาบุโตะดิ อยากได้อีกอันนึงมากกว่า แบบเหลือแค่อีก5ซอง อุ๊ย อุ๊ย ว้าว นิจิกอน ไข่นิจิกอน อันนี้ดี ไข่นิจิกอน คืออย่างน้อยถ้าเปิดในนี้ไม่ได้เนี่ย เราก็ยังสามารถเอาการ์ดนิจิกอนจาก DX ได้นะ แล้วก็ Demons Dark Rider ไม่ได้อะไรอะแต่มีก็ดี ไม่มีก็ไม่ได้อะไรอะอีก4ซองสุดท้าย เรียงเหมือนเดิม เรียง เรียง เฮ้ย ดี อันนี้ดี Time Lord ได้ใช้ในเรื่อง ได้ใช้ในเรื่อง Antrooper เฮ้ย อุ้ย กล่องนี้ดีว่ะ Gotcha Rare เป็น Gotchard เลย ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว ได้พระเอกของเรื่องอะแล้วหนึ่งกล่องออกแค่1ใบนะเนี่ย โอ้โห ได้พระเอกเลยว่าแบบนะ แบบ ไอ้น้อง กีสไน กีสไนกับ Gotchard โอ้โห สุขได้เล่า เฮ้ย โอ้ย อยู่ข้างหลัง กีสอยู่ที่ข้างหน้าเว้ย เฮ้ย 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 ไอ้บ้า ไอ้บ้า เป็นไปได้ยังไง 68 68 68 นี่8 Go Dash U4X โอ้ อันนี้ โอ้ อ่ะ สองซองสุดท้าย แบบชวบ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้โอเค ชุบชุบ Who ask Who asked Who asked เทรดไหมจ๊ะ ใครมีเทรดไหมจ๊ะ เฮ้ยแต่อันนี้ดี แบงค์แบบ SR ของ Rainbow อะชอบอยากได้ อ่ะ ซองสุดท้าย จะว้าวไหม อุ้ยหนึ่งครบคู่แล้วเว้ย โอ้ ที่อยากได้เลยเว้ย Faiz Blaster Form โอ้ย กล่องนี้โอเคว่ะ กล่องนี้โอเคเว้ย ทุกคน กล่องนี้โอเคเว้ย แบบ ปริมอะปริม นะ โอ้โห โอเคเลยอะสรุปเราดูที่ SR ก่อนก็คือจะมี Daybreak Hopper 1 Streamliner อ่ะเนี่ย ได้ครบแล้ว Daybreak นะ ครบคู่แล้วจบ แล้วก็ได้ Time Lord อีก ที่ใช้ในเรื่องอีกนะเจ๋ง ได้มอไซค์ในเรื่องอีก เจ๋ง ไอที่เหลือก็เฉยๆนะ X-Rex โอเค ขอบคุณนะประมาณนี้ มาดูที่ Nijigon Rare นะแต่ใน SR ไม่เกี่ยว Nijigon Rare ก็จะได้ไข่นะไข่ Nijigon เจ๋งนะ เพราะว่านี้ไม่มีขายใน DX นะ DX เป็นตัวหาซื้อแยกได้ แล้วก็ X-Rex U4X Jungle Jan Exceed Fighter นะ Hawkstar Antrooper Skibols Dragonalos แล้วก็ Raidenji แต่ว่าไม่ได้ Steam Hopper เอ้ย Streamliner กับ Hopper One นะอ่ะต่อมาเป็น Legend Riders นะ ก็จะมี Faiz Blaster ที่อยากได้มากๆ ชอบสุด รองลงมาก็จะเป็น Kabuto Hyper รองลงมาก็เป็น Cross Saber Demons Putothira แล้วก็อันเนี้ย Grand Geo นะ แล้วก็ Ghost สุดท้ายจะเป็นที่ชอบมาก ๆ เลย เป็นแบบ เป็น MVP ของกล่องนี้ก็จะคืออะไรวะ ก็คือ Geese 9 เป็น LP เป็น Hopper 1 ที่เป็น Gotcha Rare จะเป็น Kamen Rider Gotchard นะ ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว แล้วก็ Kamen Rider Legendary Legend นะ ไม่ต้องซื้อ DX ละก็ได้ใบนี้มาเลยนะ เพราะอยากได้อยู่แล้วด้วยนะเป็น MVP เลยอะของกล่องนี้นะ จะเปิดอีกไหม ไม่รู้ แล้วแต่อารมณ์ มีเงินก็ซื้อ <laughs> ไว้เจอกัน สวัสดีครับ